สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊ต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์พี่น้องค่ะบ่ไม่ยังไหลใหญ่ห้างค่ะพี่น้องค่ะมือนี้กับเอาการลีลาการตำบักหุ่งมาฝากมาตอนสำหรับพี่ตอนพี่ตอนน้องพี่น้องค่ะเราไม่ขอเป็นที่หนึ่งแต่เราขอยืนหนึ่งในใจของลูกค้าทุกๆท่านเพราะเราคือแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์พี่น้องค่ะไปเลยค่ะไปตำบักหุ่งค่ะ เธอไปใส่มือนี่ โอ้ยสวัสดีค่ะแม่ คิดถึงแม่ครูฟ้าใสที่สุดค่ะ รักแม่เด้อ แม่มาจากลำพูนเรายังเจ้า รักแม่ค่ะ ปวดท้องอีกแล้ว อันนี้ของหวานนำ
อะไรกันครับเนี่ย
ปูมาจ้าน้องบูมี่ฉันเรียกบูมี่ได้ไหม
จัดไป
บูมี่เออ ขอบคุณทีมงานของเรานะคะ
เป็นลูกสาวแล้วหนึ่ง
เออบูมี่เป็นลูกสาวแล้วหนึ่ง ใครอยากเห็นบูมี่บ้างขอหัวใจรัวๆด้วยนะคะ รักแม่ครูฟ้าใสเช่นกันค่ะ ต่อด้วยเผ็ดน้อยเหล่ายอค่ะตัวสิบเอ็ด
อ่ะอันนี้อะไรเอ่ย
เหล่ายอจ้า อุ้ยแม่แล้วผัวฉันจะไม่พาฉันแว้นหรอหน่อย โอ้ย รักแม่ค่ะ แม่ขอคาถาผัวรักผัวหลงหน่อย
รักกูหลงกูรักกูหลง
เออ แม่มีมนต์เสน่ห์ไหม <laughs> หรือว่าไปหาเลยนะอาจารย์พี่น้องขาถึงที่ตำบักฮุงเมื่อปันไดหน้าตากันยังเปล่งปลั่งผิวพรรณกันดีเลยพี่น้องค่ะเพราะว่าเรามีตัวช่วยดีๆค่ะพี่น้องค่ะผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ บี ดี แปดแปด พี่น้องค่ะลองดูแล้วคุณจะดูดีพี่น้องค่ะนะคะหนึ่งกล่องนะคะในราคาหกร้อยแปดสิบแปดบาทซอยในเรื่องระบบขับถ่ายก็จะดีพี่น้องค่ะไข่ไข่ไฟเบอร์เนาะก็กินแล้วฮอผิวพรรณก็สิแบบว่าเปล่งปลั่งมีหนามมีนวลพี่น้องค่ะนะคะหนึ่งกล่องในราคาหกร้อยแปดสิบแปดบาทสามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada นะคะ Shopee และข้อมูลการสั่งซื้อข้างล่างนี้ได้เลยจ้ะพี่น้องค่ะ ลองดูแล้วคุณจะดูดีพี่น้องค่ะและและค่ะและและค่ะ อันนี้โต๊ะสิบเอ็ดข้าวเหนียวหนึ่งหนุ่มจีนหนึ่งค่ะโต๊ะสิบเอ็ดนะต่อไปด้วยแซลมอนแคงยอ ถ้าถ้าไปบอกหลังบ้านว่าหอยแครงแกะแค่ยี่สิบพอนะยี่สิบโลพอ ยายเจียนไปวิ่งมาอยู่วันนั้นฉันเห็นอยู่ แซลมอนแคงยอ สวัสดีค่ะ ขนมจีน เอา มีน้ำมีนวลเนาะ ขนมจีนขนมจีนพูดผิด อะไรสองไข่ บูมเธออย่าเก่งจันนะ ยำรวมอยู่กับตอตอค่ะ น้ำมะนาวให้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะน้องเสื้อดำ แม่ผัวหนูอ่ะไม่ใช่ล้อเล่น ลูกสาวแม่สวยๆใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ยเทดีๆนะคุณเดี๋ยวโดนตอตอนะคะ
ำน้ำกรด
เออคุณจะสาดฉันนะเนาะทานเนาะ ยำอร่อยอ่ะบูม อ้าว
เออ
คุณแทงรู้หรือเปล่า
เนี่ยบอกนั่งให้พี่บูมถ่ายภาพอยู่ตรงแบบ
อะไร ผู้บอกเสื้อดำน่ารักคุณ
มองแตงมองแตง
ฉันรักเขา
หลงรักผัวเขา
ผู้บอกเสื้อดำน่ารัก
เอ้ย เอ้ยทำไมต้องเคาะโก
เป็นทิก
เคาะดังปักเลย
คืนนี้ตลาดลาวพุ่งค่ะ ตลาดลาวพุ่ง ตำปลาร้าข้าวเหนียวสามค่ะโต๊ะเจ็ดโต๊ะเจ็ดสาม
ทำอะไรครับวันนี้
ตำปลาร้าค่ะ
ตำปลาร้าห้าสิบบาท
บูมี่
ว่าไง
บูมี่กินข้าวยัง
บูมี่ยังไม่กินข้าวเลย
ทำไมบูมี่ไม่กินข้าวล่ะคะ
บูมี่จะกินขนมจีน
ทำไมบูมี่ไม่กินข้าวล่ะคะ วันหน้าฝันแล้วจ้ะ จะตามหนึ่งสามกับศูนย์สามจะตามหนึ่งสามกับศูนย์สาม อีกรอบหนึ่ง จะตามอีกคูณหนึ่งสามกับสามศูนย์เนี่ย แต่ฉันชอบหนึ่งสามอ่ะ คูณ พี่น้องขานะคะสำหรับวันนี้การตำบักหุ่งของเฮานะคะพี่น้องขากสีอำลาพาจากไปก่อนแล้วขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคนนะคะพี่น้องใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe พี่น้องขาคอมเมนต์พูดคุยนะพี่น้องขาที่สำคัญอย่าลืมมากินตำบักหุ่งด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้มือนี้สีอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสำหรับมือนี้สวัสดีค่ะ ดึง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  น่ารักเกินปุยมุย อืม สวัสดีค่ะ
อุ๊ยน้ำตาลปี๊บ
แก้เผ็ดค่ะ อันนี้โต๊ะหกค่ะเหลือตำปลาร้ากระชาย